คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลาง แนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้ <coughs> วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลาน เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ รับชมเพื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่าน สวัสดีครับ เอฟ ซี พอลพารวยทุกๆท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ พบกันเช่นเคยครับ กับตัวเลขปังๆเฮงๆครับของ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ <coughs> ก่อนจะไปพบกับตัวเลขของ วันที่ ยี่สิบสี่ นั้นก็อัปเดตของที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ ในรอบ ยี่สิบสาม นั้นนะครับก็ บางคนก็ปังนะครับ หลายคนก็ พลาดไปครับ ก็แสดงความยินดี กับคนที่ปังนะครับ แล้วก็ ถ้าไหวก็แก้มือใหม่เนาะ คนที่ยังไม่ปังเมื่อวาน วันนี้ก็แก้มือใหม่ครับ <coughs> ส่วน ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้แหละครับ ไม่รู้อะไรไปโดนใจบอกให้วิ่งเจ็ดเนาะ ให้ให้รูดเจ็ดพลาดซะงั้นนะครับ ลาวพัฒนาก็เข้านะฮะ เข้าบนนะฮะ เข้าสองห้านะครับ ในตารางนี้เข้าสองห้าเนาะ เสียดายเหมือนกันนะครับ บอกให้ไปวิไปรูดเจ็ดซะงั้น น้อยเฉพาะกิจเมื่อวานนี้แหละครับ ก็เข้าล่างนะครับหกห้านะครับ น้อยเฉพาะกิจเข้าล่างหกห้าเนาะ ตัวตรงเลย น้อยรอบพิเศษนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสาม กับศูนย์หกนะครับ เจ็ดสามศูนย์หกนะครับ ก็ไม่ได้เจาะนะครับ หลุดไป ส่วนรอบปกตินะครับ บน เก้าหนึ่ง ล่าง สองแปด นะครับ บน เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง ก็หลุดไป ส่วน สองแปด ก็ มาครับ มาตัวตรงเลยนะครับ นอยรอบ วี ไอ พี นะครับ นอยรอบ วี ไอ พี บนมา เก้าหกเจ็ด ล่างมา หนึ่งหก นะครับ หกเจ็ด ก็มาตัวกลับเนาะ เจ็ดหก นะครับ ส่วน หนึ่งหก ก็หลุดไปครับ ไม่ได้เจาะเมื่อวานนี้ นะครับ ก็ ยังพอไปได้เนาะ ในรอบเมื่อวานนี้ก็ยัง พอได้เฮงได้ปังกันบ้างนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ พลาดเมื่อวานก็ยังไงก็แก้มือใหม่วันนี้นะฮะ ยังไงผิดพลาดไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม หวยมันก็มีเขามีรุดเนาะ ให้มันเข้าสู่มือเดี๋ยวจะเป็นปอบคือเพิ่นว่าครับ มันก็บ่คือรอบของ ยี่สิบสองแล้วเนาะ ยี่สิบสอง นี่เข่าจนเต็มเลย เข่าจนแบบไม่มองไหวนะครับเนาะ รอบวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ก็อ่ะจดไว้แคปไว้นะครับ ใน กลุ่มผมก็ให้ก็วางไปแล้วนะฮะในกลุ่มผมก็วางไปให้แล้วใช้ได้กับทุกหวยทุกรอบหวยนะครับของวันนี้ ของในรอบวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น อะไรต่างๆนานาจนไปถึงสามรัฐดาวโจนส์นะครับหยิบใช้ได้เลยนะครับเจาะเองก็ได้นะฮะ ถ้าไม่ชอบในตารางที่แอดมินเจาะให้ก็เจาะเพิ่มเองได้นะครับจากเลขตารางที่ให้ไปนะครับ เดี๋ยวให้แนวทางนะครับแนวทางครับ เบิ้ลก็ให้ไว้นะครับเบิ้ลที่แอดชอบก็มีนี่ครับสามชุดนี่ฮะแต่ชุดสองชุดนี้ชอบนะครับ ก็ไม่แน่นะครับสอง สองก็อาจจะมานะครับก็ไว้ใจไม่ได้เนาะ สามแปดนะครับชอบมากสามแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปดเนี่ยชอบหมดเลยเนี่ยชอบหมดเลยครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ หนึ่งสี่พวกนี้ฮะชอบหมดเลยครับแปดสี่นะครับ อันนี้ก็ ประมาทไม่ได้นะครับต้องระวังดีๆนะครับ ครับศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้านะครับนะ อ่ะก็แคปไว้ เอฟ ซี จะได้นำไปใช้ได้ท่วงทันเนาะยังไงก็ ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับเฮงๆปังๆครับทุกคนครับ จังไรก็ ใช้ดุลพินิจนะครับเนาะอยู่ที่ดุลพินิจของท่านนั่นแหละ ครับ ดวงใครดวงมันเนาะ แอดมินก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าตัวไหนรอบไหนเนาะถ้า ไม่มั่นใจจริงๆนะครับก็อยู่ที่ดวงของ เอฟ ซี เนาะนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ ต้องขอขอบคุณแอดมินทุกๆท่านเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยังไงก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับทั้งยอดวิวยอดไลค์เป็นสิ่งที่แอดมิน ต้องการอย่างเดียวนะฮะอย่างอื่นไม่ต้องการนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆขอให้สุขภาพแข็งแรงครับห่างไกลโรคภัยเนาะ เฮงๆปังๆสู้มือเนาะ เอฟ ซี เนาะจะได้ไปน้ำกันโดนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอให้เฮงๆมันๆสวัสดีครับ